ปังใน2ปีนับจากนี้มีแต่รวย ดวงพุ่งสุดขีด จะมีราศีใดบ้างไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชาวราศีเมษ ดาวพฤหัสคุ้มครองใครที่เคยร่วงจะรอด ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ แต่อย่าสร้างหนี้เพิ่ม 2. ราศีตุล ชาวราศีตุลโด่งดัง ได้ลาภยศ มีเกณฑ์ได้บุตรสูง บุตรเก่าจะหนุนนำ ยิ่งกตัญญู ยิ่งรวย แถมบุญนี้ยังส่งไปยังคนใกล้ชิด คู่ชีวิตเราอีกด้วย 3. ราศีสิงห์ คู่ครอง คนรัก หนุนนำ คนรักจะพารวย ให้พูดดีคิดดี เอาอกเอาใจ 4. ชาวราศีธนู ให้เจริญก้าวหน้าไปพร้อมกัน คู่ชีวิตและบริวาร ดวง2ปีนี้ งานรุ่ง ตัวเลขจะพุ่งแบบสุดขีด ยิ่งตาม ยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ